ถือเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่ขยับตัวนิดขยับตัวหน่อย ก็เป็นกระแสดราม่าตามมาตลอดสำหรับนักร้องเบียร์เดอะวอยซ์และมักถูกชาวเน็ตเข้ามาบูลลี่รูปร่างล่าสุดเรียกว่าโดนอีกแล้วค่ะ เมื่อเจ้าตัวลงคลิปถ่ายแบบ แต่กลับโดนชาวเน็ตเข้ามาแซะถึงเรือนร่างของเธอ งานนี้สาวเบียร์ก็เลยออกมาฟาดกลับว่า เพิ่งลงคลิปไปถ่ายแบบมาเมื่อไม่นาน ก็มีผู้หญิงโปรไฟล์มีคนติดตามพันกว่าใส่บิกินี่ นางมาเม้นแซะเม้นบูลลี่เรือนร่างของเบียร์เนี่ยแหละนิสัยของคนขี้อิจฉาริษยา อาจจะอยากถ่ายแบบบิกินี่ได้เงินมีคนดูแลแบบเบียร์บ้าง ก็ไม่ต้องเห็นต้องมาบูลลี่คนอื่นเลยนะคะ ช่วยไม่ได้จริงๆ แนะนำว่าเอาเวลาไปพัฒนาตัวเองนะคะ และออกมาฟาดต่ออีกว่า พวกที่เม้นเกลียดไม่ได้แปลว่าอิจฉา เนี่ยเบียร์ก็อยากจะบอกเหมือนกันนะคะว่าฉันก็เกลียดหล่อนเหมือนกัน ไม่เห็นต้องไปบูลลี่พวกนางแต่ละนางเลยกล้าว่าคนอื่นไม่ดูสภาพตัวเองแต่ละนางปอลอมีคนทำงานคอยดูแลก็ผิด